มันถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MONKUNG อันนี้ก็ ปลดประจำการครับปลดประจำการนี่คือบทประจำการอะไร ปลดประจำการ Playmat เก่าครับ ก็คือ Playmat ลายซึกามาริเรนนี่เอง ซึ่งผมได้ทำการสั่งซื้อสั่งตัดมานี่แหละ จาก Playmat ร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูครับผม โอเค ร้านนี้ครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้ลิงก์Facebook นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่อง description นะครับ โอเค ส่วนของที่ว่ากันก็มาส่งกันแล้วผม ยังไม่ทำการ unbox อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมา unbox กันในณเวลานี้นี่แหละครับ มา ขั้นตอนแรกผมมาหามีดก่อน ใช่ มีดก่อน ขอเวลาสักครู่ ได้แล้วมีด อาจจะ <laughs> มีดผมนี่เป็นไงสุดโหดเลย โอเค เราจะแกะจากตรงไหนก่อนดีนะครับ หาทางแกะแป๊บ ผมไม่รู้ว่าจะแกะยังไง หรือว่าใช้มือฉีกได้เลยวะลองดูก่อน ใช่ไหม เหมือนจะใช้มือฉีกได้เลยนะ อ๋อ มันเป็นถุงซ้อนถุงไว้คุณทุกคน ผมไม่อยากจะใช้มีดเท่าไหร่ เพราะว่าผมกลัวโดนเนี่ย มีดอะไปโดน playmat เนาะ ก็เลยใช้มือฉีกดีกว่า ผมอาจจะฉีกแบบ <laughs> ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันต้องฉีกอย่างนี้อยู่แล้ว มา เอา เปลือกนอกออกก่อน อ๋อมันอยู่ด้วยกันนี่หว่าโอเค ไม่เป็นไร ออกมา แพ็กกันแบบ อ๋อ เข้าใจได้ วางมีดก่อนเดี๋ยวหล่นใส่ตีน ออกมาแล้ว มา เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ นี่ครับผม โอเค มา นี่ โอ้ ถือว่าใหญ่กว่าอันเก่าอยู่เนี่ย เฮ้ย สวยนะ อันนี้เป็นลายรูปชมรมของผมเองครับ นะครับ นี่ เนื้อผ้าถือว่าโอเค มีการเย็บขอบมา ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ต่างจาก Playmat ของ Vanguard นะผมที่มันจะแบบไม่ได้เย็บขอบมาเนาะจะเป็นแบบเรียบๆไปเลยเป็นแบบ อย่างนี้นะ ถือว่าโอ้โหใหญ่อยู่นะ ชอบอ่ะ ผมเอานี่ออกก่อนนะครับประจำการแล้ว เป็นไงโต๊ะผมเล่นการ์ดน่ารักปะล่ะเถอะ นี่จะมาเดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน เพื่อจะได้มาไม่น่าจะโดนหรอกมั้งอ่ะวางไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดโดนเดี๋ยวก็ขยับนิดหน่อย โอเค อ่ะไหนดูซิ สัมผัสแรกผมรู้สึกเนื้อผ้านี่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยวางมานี้ โอ้โห สุดยอดว่ะโอ้โห มันรู้สึกแบบพร้อมอ่ะ เนื้อผ้ามันดีมากนะเหมือนเป็นแบบทำมาจาก ดีๆเลยอ่ะ นี่มีรูปโลโก้ E-Tech Club Fight ผมด้วย นะครับเผื่อไม่เห็นกล้อง ประมาณนี้ โอ้โหอ่ะอันนี้ออกก่อนดูจะไม่สวย นะโอเคโอ้ฝน โดยรวมเนื้อผ้านี่ถือว่าโอเคครับผม น่าจะไม่ต่างจากอันเก่ามากนะครับ อันนี้จะดูแบบหนาๆหน่อยดูหนาๆดูแบบ มีมาตรฐานนะเอาง่ายๆอันนี้มันดูแบบบางๆนะ Playmat Vanguard ทาง Official โดยตรงเลยครับ เนี่ยก็ปลดประจำการแล้วครับสกาลินผมว่าจะเก็บลงคลังเอาไว้นะ ก็เป็น deck ลูกรักหรือ main นั่นเองนะครับ ก็จะเก็บลงคลังเอาไว้นะครับมา ส่วนปัจจุบันก็ ลายนี้ครับผมใช้ยาวๆใช้ตลอดเลย ใช้ยันแก่ มันสวยมากนะอันนี้ก็วาง deck อ่ะต่อเอา test deck มาวางดูอ่ะ อันนี้กิฟวางไว้ตรงช่องนี้โอ้โหพอดีอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ deck ก็ตรงนี้นะ โอ้โหอ่ะเปิดมือ5ใบโอ้โหจั่วแล้วเล่นแล้วมีความสุข นะโอ้โห มีความสุขนะเนี่ย แต่ผมเสียดายตรงช่อง damage zone นิดหน่อยเวลาผมจะวาง damage ผมชอบวางอย่างนี้ไง มันเป็นช่องอย่างนี้ผมก็อาจจะต้องมาวางอย่างนี้แทนหรือไม่ก็ผมก็วางไปเลย หรือไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสอย่างนี้ก็ถือว่าสวยละ เนาะ ผมชอบวางอย่างนี้ไงมันดูเท่ แต่เสียดายเขาแก้ไม่ได้เขาทำได้แค่อย่างนี้ ไม่เป็นไรผมก็โอเคไม่เป็นไร โหแต่โดยรวมคือสวยมากผมชอบมากครับ โอเคก็ มีประมาณนี้ผมมารีวิว Playmat ใหม่ นะครับก็เป็นลายที่เป็นของชมรมผมนั่นเองนะครับผม ที่เรียนที่ผมเรียนอยู่นะครับนะ ก็ถ้าเกิดเวลาที่มาก็ขอ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยครับผมผมนานๆทีลงคลิปนะก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าง โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบครับผมขอบคุณครับ